ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์กิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลลือสู่ลูกๆหลานๆนะครับ สู่เยาวชน นะครับ ในครั้งนี้ก็แล้วกันครับ เป็นการร่วมด้วยช่วยกันทุกฝ่ายทุกองค์กรครับ
เป็นการส่งเสริมให้เด็กได้กล้าแสดงออกในทางที่ถูกที่เหมาะสมนะคะโดยมีผู้ใหญ่เป็นคนสนับสนุนนะคะแล้วก็คอยส่งเสริมนะคะให้เด็กได้ทำความดีในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณไปยังท่านผู้ใหญ่ทุกท่านครับวันนี้ที่เล็งเห็นความสำคัญนะครับกับลูกๆหลานๆลูกๆเยาวชนนะครับ ถือว่าผู้ใหญ่เป็นผู้ชี้แนะแนวทางนะครับ ชี้ทางเดินให้ลูกๆหลานกันแล้ว
ได้ให้เกียรติมอบรางวัลแล้วก็เกียรติบัตรสำหรับผู้ชนะการประกวดในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ป้าไก่ก็ซื้อ
เกณฑ์การตัดสินการประกวดร้องเพลง
ขนมจาก
นะครับ
เด็กโรงเรียนบ้านเลิกอุดมอู่สะเภานะคะ
คะแนนเต็มที่หนึ่งร้อยคะแนน จะแบ่งออกเป็น
อันละสิบบาท
ความไพเราะของเสียงยี่สิบห้าคะแนน
สองชิ้นยี่สิบบาทลูกเก่งมาก
จังหวะทำนองถูกต้อง
ไปฝากสายฝากับมีนานะคะ
อักขระถูกต้อง ท่วงคำทำนองนะครับอีกยี่สิบ
คลิปลง TikTok ต่างๆนะคะแล้วไปลง YouTube นะคะ แล้วคิดว่านะคะเด็กเยาวชนตำบลลือเราก็มีความสามารถไม่น้อยกับชุมชนแห่งอื่นเหมือนกันนะคะรู้จากผลงานนะคะหลายคนก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะคะบางคนนะคะก็เป็นยูทูบเบอร์นะคะในการผลิตผลงานดีๆออกมาให้
เนาะ โรงเรียนบ้านเกษมสุข
สังคมได้ชื่นชมนะคะก็ต้องขอชื่นชมน้องๆเด็กเยาวชนนะคะที่มีความสามารถกล้าแสดงออกค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับ ฝ่ายเทคนิค ฝ่ายเทคนิคพร้อมนะครับนักร้อง เป็นไงบ้างครับฝ่ายรายงานตัว
การด้วยนะคะ ในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีนะคะเด็กหญิง อรจราสายตาค่ะ